เดนมาร์กแพงแค่ไหน มาดูราคาของกินของใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตกัน เริ่มด้วยโค้กขวดนี้ราคา เก้าสิบ บาทจ้า ต่อไปเป็นแตงกวาที่ราคา สี่สิบห้า บาท กะหล่ำปลี หกสิบ บาท แตงโมลูกละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ไซส์ใหญ่กว่ามือแค่นิดเดียว พริกหยวกหวานๆที่ธรรมาเดนมาร์กจะแนะนำให้ลองชิมกัน ลูกละ สี่สิบ บาท ถั่วงอกหนึ่งขีดครึ่งที่ราคา หกสิบห้า บาท ดิฉันแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองต้องหยิบขึ้นมาดูอีกรอบ มาดูราคาไก่ สามร้อย กรัมนิดๆ ราคา สองร้อยสิบห้า บาท มาค่ะ เดินไปดูสินค้าประเภทนมเนยกัน นมเปรี้ยว สี่ กล่อง ราคา เจ็ดสิบห้า บาท เพราะวันนี้มันเซลล์ แต่ปกติราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในตู้เย็น เพราะหนุ่มๆที่บ้านนั้นกินนมแทนน้ำ นมเดนมาร์กราคาลิตรละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท